สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณ ทุกๆออเดอร์ทุกๆกำลังใจนะคะมื้อนี้ครีมสลายฝ้าออเดอร์เฮาเตรียมกำลังกำลังเตรียมจะส่งสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากหายเป็นฝ้าเป็นกระอยากหนากระจ่างใสนะคะบ่ว่าเฮาสิอายุหลายอายุหน่อยไม่ยิ่งหรือว่าผู้ชายสามารถใส่ได้นะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้แอดมินเฮากำลังเตรียมแพ็คนะคะ อ่านี่แหละค่ะทุกๆออเดอร์ ของเฮามื้อนี้นะคะ ออเดอร์ปังมากนะคะต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกๆออเดอร์หลายๆพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากทราบรายละเอียดราคา การใส่วิธีการใส่ นั่นแหละค่ะสามารถทักเข้ามาทางข้อความเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินขนมจีนน้ำยาป่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มา <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับครับผม โอ้ยฝนกระสิตกห้ามหัวพี่น้องค่ะเฝ้ากินก่อน ตายตายตายฝนรินมื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อพี่น้องจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ฝนตกแต่เช้าพุ่นอากาศครึ้มมึงสิละค่ะเบิดมื้อ คันได้ใหญ่กองทัพเนี่ยก็แสดงว่าฝนตกแล้วพี่น้องค่ะอ๋อน้ำท่วมมาที่นี่ อืมอืมอืม อืม แซ่บ มาเด้อ นี่แหละค่ะ บ้านติดทางนะพี่น้องคะรถแล่นไปแล่นมา ฝนก็จะตก ถาก่อนเด้อฝนถาก่อนเด้อ กินขนมจีนไหมป้า ขนมเส้นไหมเด้อออกกล้อง <laughs> อือหือ นี่ยัง อืม แซ่บ
หัวมีปะ
<laughs> อย่านะ อย่านะเพราะฝนตก ยายทับกัน <laughs> มาแล้วค่ะยายถิ่นทับฝนตกข้ามหัว อืม แบบ ถั่วงอก กังโฮมอยู่แล้วจากขาข้างนอกอยู่ กังโฮมดำ อืม เหมือนแม่ขออภัยแล้วพี่น้องค่ะ ใหญ่เขามาในเฮียนฝนก็ตกค่ำนี่เสียงฝน
โอ้ยเที่ยงคืนยังไง เที่ยงมันก็มองอยู่กัน จ้างสร้างวะนี่ สร้างอยู่พี่สร้างอยู่พี่ ปาดว่าเป็นดอกกระตีนปาก
เก็บแล้วไปแล้วฝนข้ามหัว <laughs> อืม ฝนตกแห้งขึ้นแห้งขึ้นพี่น้อง แซ่บมาก น้ำนัวนัว ลืมแคบหมูจ้ะพี่น้องค่ะ อยากเปียก เฮ้ยค่ะพี่น้องค่ะเอ้า ทั้งกินทั้งฝนตกข้ามพี่น้องเอ้าจะรับมื้อนี้กะพาพี่น้องมากินขนมเส้นเนาะค่ะ แบบแซ่บๆนัวๆ เอ่อได้ใหญ่มองพี่น้อง ฝนตกค่ำเอาสำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วฝนกลับมาแห้งขึ้นแห้งขึ้น <laughs> เอาไว้พอกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ